และเมื่อกินอาหารเสร็จแล้ว ตอนนี้ก็พร้อมสู้บอส และบอสเนี่ยมันอยู่ตรงหน้า แล้วมันคือวาสุกรี monster rank S ซึ่งมันสามารถพ่นพิษได้ พิษของมันเนี่ยถึงตายมุโคดะเห็นก็ตกใจกลัว แต่เฟลเนี่ยชอบ เฟลเนี่ยตื่นเต้นมาก เนื่องด้วยตั้งแต่เกิดมาเฟลได้สู้วาสุกรีแค่3ครั้งเท่านั้น และนี่จะเป็นครั้งที่ 4 ซึ่งแน่นอนว่าซุยกับดราจังก็สู้ด้วยแน่นอน แต่มุโคดะหนีแล้วหนีไปอยู่หลังต้นไม้เพราะก็บอกว่าไม่สู้นะ จะดูตรงนี้แหละ <laughs> เฟลเลยบอกว่ากลัวอะไร มีเกราะป้องกันสมบูรณ์แบบไม่ใช่เหรอบุโคดะก็เลยบอกว่าของที่มันกลัวยังไงมันก็กลัว เฟลก็เลยบอกว่าช่วยไม่ได้นะ งั้นลุยกันเลย ซุยดราผู้จบทั้ง3ก็พุ่งผ่านพิษเข้าไป และเฟลเนี่ยเปิดก่อนเลยด้วยการใช้สายฟ้าฟาดเข้าใส่วาสุกรีจนวาสุกรีชักแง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 กซึ่งพอมันขยับไปได้แล้วก็เป็นที่ของซุยซุยก็ยิงกรดเข้าไป เป้งเข้าให้ ส่วนราจังก็พุ่งมาอย่างแรง และชนใส่วาสุกรีตรงที่โดนกรดร่างของมันจึงโดนราจังทะลวงได้อย่างง่ายดายตาย <laughs> แค่นี้เลย และเพราะวาสุกรีหายไปแล้ว มันก็มีแท่น teleport ปรากฏออกมา ไม่สิต้องบอกว่าแท่นเนี่ยมันอยู่ตรงนี้อยู่แล้ว แค่วาสุกรีมันขวางไว้ ทั้งนี้เฟลก็บอกมุโคดะว่า ถ้าเกิดถ่ายทอดพลังเวทเข้าไปในแท่นนี้ มันจะพาเรา teleport ไปยังชั้นต่อไป แต่ต้องแตะตัวคนที่ถ่ายทอดพลังเวทลงไปนะ ไม่งั้นจะถูกทิ้งไว้ที่ชั้นนี้ ราจังก็เลยเกาะหัวมุโคดะส่วนซุยนั้นก็ให้มุโคดะกอดไว้ แล้วพอทั้งสองเตรียมพร้อมแล้วมุโคดะก็จับตัวเฟล เฟลก็เลยถ่ายทอดพลังเวทเข้าไปยังแท่น teleport ถ่ายทอดปุ๊บมันก็มีแหวน teleport ปรากฏขึ้นมาผ่านทั้งสี่ไปยังชั้นถัดไป ซึ่งชั้นนี้บรรยากาศมันกลับไปเหมือน dungeon อีกครั้ง แต่มันใหญ่กว่าเดิมเยอะเลยจนมุโคดะงงว่าทำไมมันใหญ่ขนาดนี้วะ เฟลก็เลยบอกว่าอยากรู้เหรอดูตรงรูด้านหน้านั่นสิดราจังดีแบบนั้นก็บินไปดูเลยจ้าว้า และพบว่าในรูนั้นมันมี monster เพียบเลย ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นมูโคดะเข้าใจแล้วชั้นนี้ที่มันใหญ่เป็นเพราะไอ้พวกนี้สินะ แต่ก็เท่านั้นแหละไอ้พวกนี้ก็โดนดราจังกระซุยซัดเรียบตายหมดห้องทว่าพอสู้เสร็จทั้งสามก็เริ่มหิว ก็เลยชวนให้บุโคดะหาที่พักอยากกินข้าวว่า และบังเอิญตรงนั้นมันมี safe zone พอดีบุโคดะก็เลยชวนทุกคนแวะพักตรงนี้ จากนั้นก็เริ่มนำอาหารที่ทำเตรียมไว้ออกมาแจกจ่ายทุกคน ทุกคนก็กินกันอย่างสบายอารมณ์ทว่ากินเสร็จหนังท้องตึงหนังตามันก็เริ่มหย่อนมุโคดะก็เลยถามเฟลว่าเฟลคืนนี้พักตรงนี้ไหมเริ่มเหนื่อยแล้วสิซึ่งเฟลก็บอกว่าก็ดีเหมือนกัน ตอนนี้ที่ด้านนอกมันน่าจะเป็นเวลานอนแล้ว แล้วพอตกลงกันได้บุโคดะก็กะว่าจะเตรียมนอน แต่ในตอนนั้นนั่นเองก็มีเสียงด้วยภัยดังมาเราก็บอกว่าเร็วเร็วรีบพาไปอย่า safe zone เร็วมุโคดะก็หันไปมอง และพบว่าเฮ้ยมันมีนักภัยได้รับบาดเจ็บกำลังถูกพาตัวมารักษาตรงนี้ แต่เนื่องด้วย potion หมดแล้ว มันก็เลยเป็นปัญหามากหวยก็เลยมาตกที่มุโคดะเพราะนักภัยหันมาเจอพอดีเลยถามว่านายนายนายมี potion ไหมขอซื้อต่อหน่อยเท่าไหร่ก็ได้มุโคดะก็รีบหยิบให้เลยซึ่งพอนักผจญภัยใช้ potion ของมุโคดะรักษาแผลปุ๊บปรากฏว่าแผลหายนักผจญภัยตกใจ เลยพูดขึ้นมาว่าอะไรกันหรือว่านี่เป็น potion ขั้นพิเศษ มันหาได้ยากมากเลยนะปกติคนทั่วไปอ่ะไม่มีทางมีได้หรอกด้านน้ำจุภัยก็พูดไปมอง potion ไป จากนั้นก็มองมุโคดะ <laughs> มุโคดะก็เลยบอกว่า มันเป็น potion ขั้นสูงนะครับ ก็เลยมีฤทธิ์รักษาดีกว่า potion ธรรมดา น้ำจุภัยก็เชื่อก็ได้ ที่แน่ potion มุโคดะทำให้เพื่อนเขาหายดี ตอนนี้ก็รอแค่ให้ฟื้นเท่านั้นแหละด้านหัวหน้าตีน้ำจุภัยเลยพูดกับบุคดะว่า พวกเขาคือกลุ่มเทมเพสกำลังตามหาท่านริมุรุเอ้ยไม่ใช่ <laughs> คือเรื่องของเรื่องพวกเขาเนี่ยจะไปปราบบอส โดยก่อนหน้านี้ พวกเขาเนี่ยลงมาชั้นนี้แล้วครั้งหนึ่งแล้วพบว่าบอสชั้นนี้คือสปริงแกนด้านบุคดะได้ยินก็งงนะเลยถามเฟลว่าเฟลสปริงแกนนี่มันเก่งเหรอเฟลก็เลยบอกว่าตัวใหญ่กว่ามิโนทอยอีกบุคดะได้ยินก็พอจะเข้าใจเหตุการณ์แล้ว แต่มันไม่ใช่แค่นั้นนะดิประเด็นคือรอบนั้นน่ะมันมีสปริงแกนแค่ตัวเดียว พวกเทมเพสเนี่ยก็เลยยังไม่สู้ แล้วออกไปเตรียมอุปกรณ์ที่นอก dungeon จากนั้นก็กลับเข้ามาใหม่คราวเนี้ยซวยอยู่ดีสปริงแกนมันเพิ่มเป็น 3 ตัว สภาพของพวกเขาก็เลยเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยแหละ คราวนี้รอดมาได้ถือว่าโชคดีด้านบุคดะเนี่ยก็คิดหนักเลยสปริงแกน3ตัวงั้นเหรอจะไหวไหมเนี่ยแต่หัวหน้าของเทมเพสก็ได้พูดขึ้นมาว่า ถ้าเป็นนายคงไม่ต้องห่วงเลยนะ ฉันได้ยินข่าวลือเรื่องน้ำจุภัยที่มีส่วนรับใช้เป็นเฟริลนั่นก็คือนายใช่ไหมล่ะสปริงแกนน่ะไม่ใช่คู่มือเฟริลหรอก แล้วพอมุคดะรู้ว่าคนพวกนี้รู้ความจริง มุคดะก็เลิกลักเลิกลักแต่พวกเทมเพสก็บอกว่าไม่ต้องห่วง พวกเราไม่ถามอะไรต่อ พักผ่อนตามสบายเถอะนะ ขอโทษที่รบกวนพูดจบมุคดะก็ไปนอน แล้วพอเช้าปุ๊บพวกเทมเพสก็ออกไปนอก dungeon ซึ่งก่อนไปก็ได้กินอาหารฝีมือบุคดะไปรอบหนึ่งถ่ายพวกเทมเพสกลับไปพร้อมกับความฟิน ส่วนผู้บุคดะนั้นก็เดินทางกันต่อ แล้วก็เจอจริงด้วยสปริงแกนนั่งกัน 3 ตัวน่าสลอนเลยบุคดะก็กลัวค่ะ แต่เฟลซุยราจังวิ่งไปแล้วจากนั้นก็ตุ้มหน้ากากสปริงแกนกระเด็นมาทางมุคดะทำมุคดะตกใจและหันกลับไปมองก่อนจะพูดว่า อีกแล้วอ่ะ <laughs> พวกสปริงแกนตายเรียบและ drop item ด้วยเป็น magic bag ซึ่งแม้มุคุดะจะมี item box อยู่แล้ว แต่เขาก็ขอเก็บไปด้วย ทั้งนี้เฟลก็บอกว่าด้านหน้านี้เป็นต้นไป มันจะเป็นที่อยู่ของไอ้พวกสปริงแกนนี่แหละ มุคุดะก็เลยบอกว่าคราวหน้าเขาอยากลองสู้บ้าง เพราะไงเขามี barrier คุ้มกันสมบูรณ์แบบอยู่แล้ว มุคุดะเนี่ยใจพร้อม แต่กายไม่พร้อม สู้จริงก็ร้องเลย โดนสปริงแกนรุมทำเอาเฟลที่ยืนมองอยู่พูดแบบว่าไม่ไหวไม่ไหว ราจังก็เลยต้องจัดให้ หลังจากนั้นคนสู้ก็เป็นพวกเฟล ซุย ราจังเหมือนเดิม จนผ่านชั้น 25 26 27 และ 28 อย่างง่ายดาย และที่ชั้นที่ 28 นี้มันก็มีหิน teleport ที่จะพาไปยังชั้น 29 ซึ่งพอ warp ปุ๊บมุกดาก็เพิ่งนึกได้ว่า ชั้น 29 แล้วเหรอ แบบนี้ก็ใกล้ถึงชั้นล่างสุดแล้วดิ มันมี 30 ชั้น และพอลงไปชั้น 29 บุคดาก็ต้องตกใจ เพราะชั้นนี้บรรยากาศรอบนอกมันเปลี่ยนอีกแล้ว มันกลายเป็นทะเลทราย มุคดะบ่นยับเลย ป่าเสร็จเหมืองเสร็จบึง คราวนี้ทะเลทราย และกว้างด้วย ไอ้ dungeon นี้มันยังไงกันแน่ มุคดาเนี่ยกุนอิดนะแต่พวกสามภาระกลับสนุกแล้วบอกว่าแหม่ dungeon มันก็ออกแบบมาดีเหมือนกันนะเนี่ยน่าสนุกเอารีบไปกันเถอะเฟลเนี่ยก็ชวนมุคดะขึ้นหลังเพื่อจะพามุคดะวิ่งมุคดะก็โอเคโอเคสบายไม่ต้องวิ่งเอง <laughs> แต่พอขึ้นหลังเฟลแล้วเฟลพาวิ่งได้ไม่นานเฟลก็หอบแดกค่ะร้อนเฟลไม่ไหวแล้วตราจังก็ไม่ไหวมุคดะเนี่ยก็ร้อนหนักมากส่วนซุยนั้นตอนนี้นี่เหลวเลยแทบจะละลายมุคดะก็เลยบอกซุยว่าซุยรีบเข้ามาในกระเป๋าก่อนเร็วซุยก็รีบเข้ากระเป๋าเลยส่วนราจังนั้นบังเอิญหันไปเห็นที่ร่มเลยบอกทุกคนว่าทุกคนตรงนั้นมีที่ร่มทำเอามุคดะกับเฟลดีใจจึงรีบไปที่ร่มทันทีทว่าถึงจะอยู่ในที่ร่มแต่มันก็ร้อนอย่างดีเฟลจึงกางเขตแดนให้กว้างขึ้นเพราะเขตแดนนั้นมันสามารถกันความร้อนได้ระดับหนึ่งแต่กันแสงไม่ได้แต่ว่ามันก็ยังดีตอนนี้ถือว่าช่วยได้เยอะแต่เฟลบอกว่าถึงเป็นข้าข้าก็ไม่สามารถกางอาณาเขตได้ตลอดเวลาหรอกนะอย่างน้อยก็น่าจะได้สัก 2-3 วันดังนั้นเราต้องรีบไปจากชั้นนี้ให้เร็วที่สุดก่อนที่พลังเวทของข้าจะหมดและพอบุคุดะได้ยินแบบนั้นบุคุดะก็เปิดเน็ตซูเปอร์หาของคลายร้อนก็จะเดินทางกันต่อและของคลายร้อนที่ว่าคือเครื่องดื่มเกลือแร่บวกกับแว่นตาแล้วก็ชุดกันยูวีซึ่งพอทั้งสี่ได้เกลือแร่ร่างกายก็กระฉับกระเฉงขึ้นมานิดนึงแต่ซุยเนี่ยดีขึ้นเยอะเลยจากที่เหี่ยวๆนะตอนนี้เต่งตึงเหมือนเดิมจากนั้นบุคดะก็เอาอาวุธลับชิ้นต่อไปออกมาซึ่งก็คือไอติมเอาออกมาปุ๊บทุกคนก็ว้าวเลยอะไรกันดูเย็นจังอ่ะบุคดะก็ตักให้เฟลก็งับทันทีไม่รีรอแล้วพบว่าเฮ้ยอร่อยอ่ะหวานไม่เหมือนน้ำแข็งชอบชอบแบบนี้ชอบดราจังก็ชอบซุยก็ชอบด้านบุคดะเองได้ไอติมไปคำหนึ่งก็ฟินโอ้ยสดชื่นขึ้นเยอะแต่ก็ยังร้อนอยู่ดีอ่ะทั้งสี่ก็เลยเดินทางกันต่อทางที่คาบไอติมอยู่แบบนั้นแหละโดยเฟลบอกว่ายังไงช่วงกลางวันก็ต้องเดินให้เยอะที่สุดเท่าที่เป็นไปได้เพราะทะเลทรายแบบนี้กลางวันกลางคืนอุณหภูมิมันต่างกันเยอะเฟลก็พาบุคดะเดินทางต่อเป้าหมายคือบอสชั้นที่เฟลสัมผัสได้ซึ่งแน่นอนว่าระหว่างทางมันก็มี monster ตัวอื่นด้วยทั้งแมงป่องทะเลทรายและหนอนดูน <laughs> คุ้นๆไหมตัวนี้คุ้นๆไหมแต่เจ้าพวกนี้ก็ไม่ใช่ศัตรูของเฟล สุดท้าย monster ลูกกระจอกก็โดนกำราบได้อย่างง่ายดายและในที่สุดมันก็มืดจนได้ทำให้คืนนี้ต้องหยุดพักค้างแรมและตอนนี้เป็นปัญหามากเลยเพราะกลางคืนปุ๊บหนาวปั๊บแล้วมันไม่หนาวธรรมดานะมันหนาวเข้ากระดูกมุคดะก็เลยคิดในใจว่าแบบนี้ไม่ได้การแล้วมันต้องทำอะไรกินแก้หนาวเล่นเอาเฟลดีดาเลยเพราะอยากให้บุคดะทำอะไรกินพอดีบุคดะก็ซื้อหม้อซื้อเครื่องปรุงออกมาเพียบเลยซึ่งขั้นตอนการทำนั้นเริ่มจากการใส่โชยุและมิรินลงในหม้อดินเผาจากนั้นก็ตามด้วยผงซุปและเกลือจากนั้นก็เติมน้ำเจือจางแล้วก็ใส่เห็ดหอมกับเนื้อ rock bird ลงไป ต้มให้เดือด เดือดปุ๊บก็ใส่เส้นอูด้ง อูด้งเนี่ยหนานะมันต้องต้มนานนิดนึง และพออูด้งสุกก็เปิดฝาตอกไข่ลงไป และปิดฝาอีกรอบ คราวนี้ต้มต่ออีกไม่นาน ต้มแค่แป๊บเดียวให้ไข่มันสุก จากนั้นก็เปิดฝา และใส่เทมปุระลงไป เพียงเท่านี้ยากิอุด้งก็เสร็จเรียบร้อย อากาศหนาวๆแบบนี้ของต้มนี่แหละสุดยอด บุคดาก็สด เฟลก็สด ราจังก็สด ซุยก็สด สี่คนสดพร้อมกัน แล้วก็ฟิน อุ่นนะ มื้อนี้แป้งเยอะไม่ค่อยมีเนื้อ แต่เฟลก็โอเค กินแล้วอุ่นดี สบายท้อง คืนนี้หลับสบายแล้ว กินเสร็จพวกมุคดะก็เข้านอน และพอเช้าปุ๊บก็เจอบอสแต่เช้า โดยบอสชั้นนี้นั้นเป็นโกเลม โดนเฟลตีทีเดียวตาย ตัวแตกเลย เล่นเอาร่างราจังเต็มไปด้วยทราย <laughs> และพอบอสชั้นนี้ตายปั๊บมันก็ได้เวลาลงไปชั้นสุดท้าย เฟลก็ถามมุคดะว่าพร้อมแล้วนะงั้นไป แล้วพอเฟลถ่ายทอดพลังเวทลงไปในแท่น teleport ทั้ง 4 ก็ถูกพาไปชั้น 30 ไม่สิ เรียกว่าร่วงลงมายังชั้น 30 ดีกว่า มุคดะเนี่ยก้นจ้ำเบ้าเลย แล้วก็ต้องตกใจเมื่อพบว่าชั้น 30 นี้โผล่มาปุ๊บมาเจอบอสเลย และบอสชั้นนี้ได้แก่เบฮีมอสมุระก็ไม่อยากจะเชื่อว่าลงมาปุ๊บจะเจอบอสเลยเหรอเนี่ยแต่ราจังเดี๋ยวพูดขึ้นมาว่าเป็นไรไปอัดมันเลย ราจังกับซุยก็เปิดก่อนเลย แต่ปรากฏว่าการโจมตีทั้งคู่ทำอะไรไม่ได้ ทั้งคู่โดนเบฮีมอสดีดกระเด็นออกมา เล่นเอาบุคดะเป็นห่วงเป็นไรไหมราจังซุย โดยซุยบอกว่าโดนดีดออกมาเลยอะเจ้านายเฟลก็เลยอธิบายให้ฟังนะ ว่าเจ้าเนี่ยพลังป้องกันมันเยอะมาก ทั้งพลังป้องกันด้านกายภาพ และพลังป้องกันเวทมนต์และมันสูงจนแทบจะตีไปเขาทว่ามันก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะสิ่งต้องทำมีเพียงอย่างเดียว นั่นคือโจมตีเข้าไป จนกว่ามันจะล้ม เฟลก็ยิงลมใส่ราจังยิงไฟ ซุยยิงกรดครั้งนี้แม้ว่าจะโจมตีไม่เข้า แต่เฟลก็บอกว่าทั้งสองโจมตีไปเรื่อยอย่าหยุดนะทั้งคู่ก็ทำตามทั้งสามก็โจมตีไปเรื่อยๆซุยเนี่ยยิงกรดรัว ส่วนเฟลก็วิ่งไต่กำแพงหาจังหวะยิงเวทลมใส่และในตอนนั้นนั่นเอง ราจังก็ใช้เวทน้ำแข็งยิงใส่เจ้าเบฮีมอสและปรากฏว่ามันเข้าเบฮีมอสได้แผล ราจังกับซุยก็ดีใจมากเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วทว่าการโจมตีนี้ทำให้เจ้าเบฮีมอสมันโกรธมาก เจ้าเบฮีมอสมันเลยทำการยิงแสงไปทางมุคดะที่หลบอยู่ <laughs> ซวยหลบอยู่หลังเสาดีๆยิงกูทำไม และแสงเนี่ยมันแรงมากจนเสาแทบพัง แต่ดีนะที่เฟลช่วยสร้างแท่งน้ำแข็งมาช่วยป้องกันอีกแรง มุคดะก็เลยไม่เป็นอะไร และจากนั้นเฟลก็ชมซุยว่าเยี่ยมยอดมาก ดูเหมือนกรดของซุยจะให้มันอ่อนแอลง ซุยยิงกรดต่อไปเยอะเลย ซึ่งซุยก็บอกว่ารับทราบ จากนั้นซุยก็วิ่งเดิงเดิงไป แล้วก็ขยายร่างย่อย จากนั้นก็เริ่มสาดกรดใส่เบฮิมอสจนเบฮิมอสร้องแล้วร้องอีก แล้วพอเฟลเห็นแบบนั้น เฟลก็กระทืบพื้นก็จะบอกว่าซุยดราถอยออกมาปิดฉากแล้วนะ และแล้วเฟลก็ได้ใช้สายฟ้าขนาดใหญ่ฟาดเข้าใส่เบฮิมอสเปรี้ยงเข้าให้ เรียบร้อยเบฮิมอสร่วงด้านบุคดาก็ดีใจมากเลย ปราบได้แล้ว และพอเบฮิมอสตายมันก็ drop item เป็นดาบที่มันดูไม่ใช่ดาบธรรมดา บุคดาก็เลยเข้าไปดูแล้วพบว่ามันคือดาบเวทคารันโบแม่แค่เห็นหน้าตาก็รู้ว่าเอาไปในเมืองไม่ได้แน่ คนแตกตื่นแน่นอน บุคดาก็เก็บเลยจ้าแต่ว่าจากนั้นจู่ๆเฟลก็พูดก็บอกว่า พอสู้เสร็จเปิดชักหิวขึ้นมาแล้วสิทำอะไรกินหน่อยแน่บุคดาก็ร้องเลย แล้วบอกว่า เอ๊ะมันก็ได้อยู่หรอก แต่ออกไปจากที่นี่ก่อนได้ไหมอะเฟลก็เลยบอกว่าไม่ได้หิวแล้ว บอสก็ตายไปแล้วไม่มีตัวอะไรออกมาแล้วล่ะด้านราจังกับซุยเองก็อ้อนนะ อยากกินนะอยากกินมุโคดะจึงไม่มีทางเลือกแล้วบอกว่าอ่ะเอางั้นก็ได้ถือเป็นการเลี้ยงฉลองที่สามารถพิชิต dungeon ได้ มื้อนี้เอาเป็นมื้อพิเศษไปเลยพูดจบบุโคดะก็ช็อปของมาเพียบ เพื่อจะทำอาหารทอดแสนอร่อย แล้วเมื่อพูดถึงอาหารทอดชุดแรกจะเป็นอะไรไปไม่ได้ นอกจากไก่ทอด และบุโคดะเนี่ยเอาซอสออกมาด้วยนะ มีซอสยังนอม ซอส honey butter และ tartar sauce แน่นอนว่ามันต้องอร่อยอยู่แล้วอะเฟลเนี่ยจัดซอสยังนอมเลยจ้า แล้วก็ถูกใจมาก ส่วนราจังชอบ honey mustard และแน่นอนว่าซุยชอบ tartar sauce และพอหมดจานแรกปุ๊บโมคดะก็ทอดจาน2เลย โดยจาน2นี้ได้แก่คุชิอาเกะของเสียบไม้ทอด แต่สุดท้ายของพวกเฟลก็ต้องเอาไม้ออกอยู่ดีสำหรับเมนูนี้เฟลเนี่ยไม่ค่อยว้าวนะ เพราะมันมีผักเยอะเนื้อน้อย แต่ก็กินได้ ส่วนคนที่ชอบที่สุดก็คือราจัง ราจังเนี่ยยัดดอกไม้ฝรั่งแบบออกออกออกเลย ชอบมาก ส่วนซุยเนี่ยขานี้ชอบทุกอย่างอยู่แล้ว ทีนี้ก็หมดไป 2 เมนู ต่อไปก็เป็นเมนูสุดท้ายได้แก่ American dog ไม่ใช่หมาอเมริกานะ <laughs> มันเป็นการเอาไส้กรอกมาชุบแป้งแพนเค้ก จากนั้นก็เอาลงทอด และราดด้วยมายองเนสกับซอสมะเขือเทศ เมนูเนี้ยเฟลชอบ เพราะมันมีทั้งเนื้อ มีทั้งแป้งอร่อยอร่อยหวานหวานสามตัวภาระก็มีความสุขมาก แต่บุโคดะเหรอหอบแดก บุโคดะจึงได้พูดขึ้นมาว่า มื้อเนี้ยพิเศษนะเหลือให้กินหรูหน่อย มื้ออื่นอ่ะไม่เอาแล้วนะ แต่ไม่มีใครฟังทุกคนก็กิน American dog ต่อไป แล้วหน้าตาแต่ละคนอ่ะคือฟินอย่างบอกไม่ถูก จนบุโคดะยิ้ม แล้วพูดขึ้นมาว่า เฮ้ยช่างเถอะ จากนั้นก็จบตอนที่ 5 นะครับ ตอนนี้ก็จบเนื้อหาของ dungeon แล้ว แต่จะมีรายละเอียดลากไปตอนหน้าด้วยไหม อันนี้ตอบไปได้เหมือนกันนะ ตอนนี้ถือว่าทำออกมาดีนะ มัน balance ฉากต่อสู้กับฉากทำอาหารได้ดี บางคนบอกว่าตัดฉาก dungeon เยอะ ไม่ตัดได้ไงอ่ะ ไม่ตัดก็ยาวอะอะไรไม่สำคัญมากตัดไปอ่ะดีแล้ว จะได้ดูเนื้อเรื่องอื่นบ้าง เอาเป็นว่าหากใครชอบก็ไว้เจอกันใหม่ตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณครับ bye bye หิวแล้วอ่ะ กินบอนชอนหรือ KFC ดี บอกแอดที